นี่โบโบ้นี่
โอ้โห
โฆษณาโทรศัพท์ด้วยนั่นน่ะ
โอ้
โอ้โหนั่นน่ะ
คือวันนี้บ่าวแจ๊บนะฮะบ่าวโบ้คือได้โพสต์คลิปวิดีโอนะฮะครับสวัสดีเขม่นบอยด้วยนะครับวันนี้เรานะครับพาท่านผู้ชมนะฮะและเขม่นบอยมานั่งรถไฟฟ้า BTS ครับท่านผู้ชมครับ ว้าว ฝั่งนี้ก็มีนะครับกำลังแล่นมานะฮะ มีไหมนะเขม่นบอยมีเหมือนประเทศไทยไหมครับนี่คือรถไฟฟ้า BTS นะฮะลอยฟ้ายังมีใต้ดินอีกนะครับตอนนี้เราเห็นไหมครับโอ้คนเยอะแยะมากมายเลยครับ เดี๋ยวเราจะนั่งไปข้างในกันนะครับ โอ้ ไป ทันไหมไม่ทันก็ขบวนหน้านะบ่าวแจ๊บ
ไหม
ทันไหมไป เราไปรอขบวนหน้าก็ได้ถ้าไม่ทันนี่ ไม่ทัน ไป เราไม่ทันขบวนนี้นะเราจะไปขบวนหน้าเดี๋ยวเราไปถ่ายฝั่งนู้นก่อนแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวไปถ่ายของเราดีกว่า
ไป
ให้ปวดความสวยงามตรงนี้
จากฝั่งนี้ BTS นะฮะเราจะมาฝั่งนี้นะครับโอ้โหเนี่ยความเจริญของประเทศไทยนะท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ กำลังมานะครับวันนี้บ่าวพวกมากระเป๋า โอ้โหท่านผู้ชมนี่คือประเทศไทยนะครับนี่คือไทยแลนด์นะครับรถไฟฟ้าอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ สุดยอดมากเลยครับนะฮะ จากใต้ดินนะฮะรถไฟฟ้า MRT นะครับเราขึ้นมาข้างบนกันนะฮะ BTS นะครับ นี่สะดวกสบายประเทศไทยนะครับตอนนี้นะฮะและเวลานี้บ่าวโบอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS นะฮะหมอชิดนะฮะหรือว่า สวนจตุจักรนั่นเอง และสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือต่อหน้านะความเจริญนะครับมากับบ่าวแจ๊บนะบ่าวแจ๊บโอ้โหเป็นยังไง
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นจังไรบ่าวแจ๊บ
โอ้สุดยอดคือคิดฮอดคิดถึงประเทศไทยพี่น้องเอ้ย
โอ้
ไปอยู่ลาวประมาณสัก1 สัปดาห์ อันดับแรกเลยคือเงินในกระเป๋าหมดเลยครับ
โอ้
<laughs> ก็อันดับที่สองก็แน่นอนแหละนึกถึงความสะดวกสบายเนาะสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอยู่ที่ประเทศไทยมีให้ทุกอย่างครับผม ไม่ใช่ว่าไม่รักบ้านเกิดนะฮะรักแต่ว่าก็รักความสบายอยู่บ้างนะครับทุกคนก็คือเรามาที่นี่สำคัญเลยคือหาเงินเลยครับทุกคน
โอ้โห คือวันนี้นะฮะเราอยากจะมาโชว์เนี่ยให้เขม่นบอยได้เห็นบ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บดูตึกนะ
TTB
สุดยอดนะฮะ และวันนี้นะครับเราอยากจะ โชว์ให้เห็นนะฮะและสิ่งที่เขาไม่มีโอกาสได้มา
แน่นอนครับแน่นอน
เขาไม่เคยเห็นนะครับ
จริงๆนะบอโบ ถ้าแบบว่าถ้าเขมรบอยเขาคิดอีกมุมนึงว่าคนเขมรเขาคิดมุมนึงภาพบรรยากาศหรือว่าสิ่งแวดล้อมความสะดวกต่างๆในประเทศไทยที่เรานำเสนอเนี่ยเขาก็สามารถมาชมได้นะบางคนอ่ะไม่มีโอกาสได้มาเห็นนะไม่ใช่ว่าคนเขมรทุกคนจะมีโอกาสได้มานะ ถ้ามองไอ้มุมนึงนะอันนี้เราอาจจะไม่ได้เอาไปเพื่อด้อยค่าเขมรนะ เนาะแต่เอาภาพจริงนะของจริงนะโบเนี่ยคุณไม่สร้าง AI ใช่ไหม
ไม่มีแน่นอนนะฮะสิ่งที่เราเห็นนะฮะ
ไม่มีถ้าของจริง ก็ให้คุณได้ดูด้วยกันครับ
คุณลองนับดูบ่าวแจ๊บทางเดินเห็นไหม1 2 3 4 ด้านล่างก็มีนะ
โอ้โห
ถนนก็มีนะบ่าวแจ๊บ
โอ้ดูดิ มันเหมือนทางเดินก็ลอยฟ้า รถไฟก็ลอยฟ้านะครับ แล้วพื้นราบก็มี โอ้โห ทุกคน มันจะครบอะไรขนาดนี้
ถามบ่าวแจ๊บจริงๆ นะฮะ บ่าวแจ๊บอิจฉาประเทศไทยบ่
โอ้ อันนี้ก็สื่อสารภาษาลาวก็คือ อิจฉาแบบสุดๆ
โอ้โห
คือความอิจฉาเนี่ยไม่ใช่แบบอิจฉาแบบว่าจะต้องแบบไปเหมือนกับคนบางคนอิจฉาแล้วไปสกัดคนอื่น ไม่ใช่งั้นนะ อิจฉาเพื่อเอาเป็นแบบอย่างนะครับ
ดู โอ้โห
นี่โบ้ นี่ นี่
โอ้โห
โฆษณาโทรศัพท์ด้วยนั่นน่ะ
โอ้
โห นั่นน่ะ
คือวันนี้บ่าวแจ๊บนะฮะ บ่าวโบ้คือได้โพสต์คลิปวิดีโอนะฮะ เรื่องราวของการสูญเสียของประเทศไทยครั้งยิ่งใหญ่นะฮะ
โอ้ ขอ
ลงไปในสื่อโซเชียลนะฮะ
ครับผม
แล้ววันนี้บ่าวโบ้ก็ใส่เสื้อดำ บ่าวแจ๊บก็ใส่เสื้อดำ
ใส่เสื้อดำครับผม
มีคนประเภทหนึ่งที่มาคอมเมนต์บ่าวโบ้ บ่าวโบ้เสียใจมากเลย
ว่า
เขาบอกว่า ขอโทษนะบ่าวแจ๊บนะ แม่คุณเสียเหรอ ทำไมคุณใส่เสื้อดำ
คือเอาจริง ถ้าคนที่คอมเมนต์แบบนี้คือไม่ต้องอธิบายความรู้เนาะ ไม่ต้องอธิบายความรู้สึกเนาะ เขาคงไม่ได้คิดเหมือนเรา สำหรับเรานั้นคือ นี่คือแสดงความไว้อาลัยนะครับ ต่อเหมือนพระมารดาเลยแหละ จริงๆ นะ สำหรับประเทศไทยเนาะ คือพระองค์เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรมา ต่อลูกต่อหลานมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปี สร้างคุณงามความดีให้ไม่เฉพาะประเทศไทยนะ สำหรับผม ผมบอกว่าประเทศรอบข้างเนี่ย พระองค์ทรงแบบว่าสร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาล แล้วแถวตะเข็บชายแดน คือวันหนึ่งร่มโพธิ์ร่มไทรร่มเนี้ย ก็คืออาจจะพระองค์อาจเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้ว แต่ว่าเรายังอยู่ตรงนี้ แต่พระองค์ยังทิ้งทุกอย่างไว้ให้พวกเรา
เนาะ
เนาะ คุณไม่คิดเหมือนพวกเราไม่เป็นไร ก็แค่ไม่ต้องแบบมาเม้นอะไรที่แบบทำให้เราเสียใจก็พอ
อย่าทำแบบนั้นเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ไป บ่าวแจ๊บเดินทางกัน
ครับผม
คือถึงแม้พวกเราจะไม่ใช่คนไทยนะ แต่พวกเราสำนึกในบุญคุณของแผ่นดินไทยนะฮะ
แน่นอนครับผม
ด้วยพระบารมีของในหลวงคนไทยและพระราชินีนะ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะ ทำให้เราได้มีวันนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ปกป้องคุ้มภัยนะ ไป บ่าวแจ๊บเราจะเดินทางรถไฟฟ้า BTS นะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็อยากจะโชว์ความเจริญในการเดินทางเนี่ย หลายต่อหลายครั้งที่เราทำคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้นะฮะเราเดินทางเราอยากจะนำเสนออีกหนึ่งเรื่องราวและเหตุการณ์นะฮะท่านผู้ชมครับ เราจะไปที่พระโขนงกันนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการถึงสถานีปลายทางเคหะ Attention please.
ข้อยบ่รู้จักมันเพลงสิใส่ เอาอย่างก่อน
ถึงแล้วพระโขนง ถึงแล้วพระโขนง ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับพระโขนง ฝั่งนี้นะฮะเราจะมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่จะมองเห็นวิวของตึกนะฮะตึกสวยๆนะฮะ นี่เลยครับไทยแลนด์ครับประเทศไทยที่เราอยากให้ท่านผู้ชมได้มาเห็นได้มาดูได้มาสัมผัสนะฮะพร้อมๆกับบ่าวโบ้นะฮะนี่คือประเทศไทยวันนี้ฝนตกนะฮะแต่ฝนตกก็มีแต่ความชุ่มฉ่ำนะฮะเพราะว่าประเทศไทยนะฮะ บอกกันเลยว่าเห็นไหมฮะต้นไม้นะครับ รถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับเราจะเห็นว่าด้านล่างก็จะเป็นต้นไม้ปลูกต้นไม้ในเขตกรุงเทพมหานคร นี่คือรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยความเจริญที่อยากให้ทุกคนได้มาเห็นและก็สัมผัสไปพร้อมๆกับบ่าวโบ้นะฮะแล้ววันนี้เราจะเดินทางลงไปด้านล่างนะครับป้าบาจับ ไฟฟ้า BTS เป็นยังไง
ตึกนั่นจาน
ฮะตึกไหนอ๋อตึกเนี้ยเห็นไหมมันมีต้นไม้อ่ะ บาจับ
นี่
ทุกตึกอาจจะมีต้นไม้นะ
จะมีต้นไม้นะ
มีต้นไม้อยู่บนตึกเห็นไหมครับจะมีต้นไม้ บางคนก็สงสัยว่าโอ้โหประเทศไทยปลูกต้นไม้ไหมข้างบนสูงๆก็มีต้นไม้
รากจะหยั่งลึกไปตรงไหนบางคนสงสัยนะคนลาวบางคนที่ถามเลยนะ มีต้นไม้อยู่บนตึกรากมันจะไปตรงไหนเพราะส่วนมากต้นไม้จะต้องมีรากหยั่งลงดิน
อ๋อต้นไม้ ต้นใหญ่ด้วย
ใช่
ไป
มา ไปกันดีกว่าเรา กล้วยปลา กล้วย
นี่แหละคือความสะดวกสบายนะครับประเทศไทยวันนี้เราได้เห็นนะฮะ และก็ขอนำเสนอนะครับตอนนี้เสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับอยากจะฝากให้ทุกคนได้เห็นนะฮะ คือสุดยอดนะครับมีทั้งร้านสะดวกซื้อนะครับ มีทั้งลิฟต์นะครับนี่ฮะลิฟต์สำหรับผู้ทุพพลภาพนะครับผู้ที่มีกระเป๋าหนักผู้ที่มีสัมภาระหนักนะครับหรือว่าคนชราที่เดินขึ้นบันไดไม่ไหวนะครับ นี่เลยครับ ขอบคุณนะฮะทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะฮะบ่าวโบ้โซล่าเสียงแคลาวนะครับก็นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นและก็สัมผัสนะฮะ นี่เลยครับ มีแต่ต้นไม้นะฮะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบ่าวโบ้จะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนแล้วค่อยเจอกันครับสวัสดีครับไป
เอานี้ก่อนเอามาไหน